สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชี้ได้ค่าสินไหมเท่าไหร่ ทนายเกิดผล ชี้ชัดกรณีแตงโมนิดา คุณแม่สามารถเรียกค่าสินไหมได้เท่าไหร่ การเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังเกิดเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างความเสียใจให้กับครอบครัว เพื่อนร่วมวงการ ตลอดจนแฟนคลับจำนวนมาก หลายคนต่างสงสัยในความไม่ชอบมาพากลของบุคคลทั้งห้าที่อยู่บนเรือ หลังแตงโมพลัดตกเรือ นอกจากนี้ยังมีการผุดประเด็นร้อนหลักฐานใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทนายเกิดผล แก้วเกิด ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกรณีการเรียกเงินค่าสินไหม โดยระบุว่าการเรียกเงินค่าสินไหมทดแทน ในกรณีที่มีผู้อื่นทำให้ลูกตาย แม่สามารถเรียกค่าทดแทนตามกฎหมายได้ เท่าที่กฎหมายบัญญัติไว้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เท่านั้น ไม่ใช่ว่าอยากเรียกเท่าไหร่ตามอำเภอใจ โดยไม่มีกฎหมายรองรับได้ทุกอย่างนะครับ ในกรณีที่บุตรเสียชีวิตทันที โดยไม่มีการรักษาพยาบาลก่อนเสียชีวิต กฎหมายให้เรียกค่าสินไหมทดแทนได้สองกรณีคือ หนึ่ง ค่าปลงศพ หรือค่าจัดงานศพ สอง ค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดู นอกจากนั้นไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้ว่า ต่างจากกรณีผู้ถูกละเมิด บาดเจ็บไม่ถึงตาย แต่ขาดรายได้ ขาดประโยชน์จากการทำงาน แบบนี้สามารถเรียกได้ เช่นแตงโม อายุ สามสิบ มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยประจำตัว หากไม่เสียชีวิต ก่อนจะมีอายุยืนและทำงานต่อไปได้ไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี นับถึงอายุ หกสิบ ปี แบบนี้ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนได้หลายอย่าง รวมทั้งค่าขาดรายได้เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คูณ สิบสอง คูณ สามสิบ ได้ด้วย แต่ในกรณีที่ลูกตาย แม่จะเรียกค่าสินไหมแบบนั้นไม่ได้ แม่เรียกได้แต่ค่าจัดงานศพและค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูเท่านั้น สมมติว่าขณะน้องมีชีวิตอยู่ ส่งเสียแม่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขณะนี้แม่อายุ หกสิบ ร่างกายแข็งแรง คาดว่าจะมีชีวิตถึง เจ็ดสิบ ปี แบบนี้แม่เรียกได้แค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นเวลา สิบ ปี ไม่ใช่คำนวณจากรายได้ของลูกและอายุของลูกนะครับ แม่ควรมีทนายความนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ